แงนหน้าขึ้นมาดิ
เออ
แงนหน้าขึ้นมาดิเอ
เออ ความดมอย่างเดียวแม่นบ่เดียวนี่
อ
ได้ดมก็เอาเอาบ่ได้ก็ได้
<laughs>
โอ้ยให้คนเจ้าของก็อีบ่เนาะ
ห้องสามหมื่นนี่เลยไม่ได้ห้องหลาย
ของเจ้าบ่พ่อทองพัน
ครับ
หนุ่มรอ
หนุ่มหล่อ นิสัยดีพร้อม
มันก็ดำคือกับเจ้าของเนาะ
<laughs>
โอ้
หำ
ย
อ่าหนุ่มรอ
ดำ
อายุสิได้หลายปานใดเนาะพ่อเนาะนี่เนาะ
โอ้ยประมาณปีนี่ละมั้ง
ประมาณปีหนึ่ง
มันทางบ้องเหรอตัว
แข้งขาดูกใหญ่ครับพี่น้องพ่อนี่
มันทางบ้องแล้ว
สูงเท่าไหร่พ่อบุญชู
นะ
ร้อยหยังร้อยสามหยัง
คิดว่า
ร้อยสามห้าอยู่ดอก
น่าจะร้อยสามหาเนาะพ่อเนาะ
เออประมาณสามห้าสาม
ครับ
สามขึ้นอยู่ดอกแค่ๆก็ยังฮอดสามห้าพุ่นแหละ
บวกลบ ไข่ดำปะติพ่อบุญชู
ไข่ดำว่า
ไข่ดำบ่
เออไข่ดำพร้อมเนี่ย
เบิ่งข้างหลังบ่เห็นไข่ดำ
เออ ไข่เต็มพร้อม
ไข่ดำไข่เต็ม
เต็มเออบ่ดื้อพร้อมบ่ดื้อพร้อม
ไข่เสมอไข่เพียง
เออไข่เออบ่เบี้ยวพร้อมบ่ดื้อพร้อมนั่นน่ะบางทีจะบ่ดื้อพร้อมเด้
ครับ หู้บ่
เออฮู้
เอ่อทรงนี่ถ้าถ้าไข่เต็มเต็มจังซี่นี่
ไข่ไข่เบี้ยวนี่จักดื้อ
โอ้มีวิธีมีวิชาเบิ่งงัว
เออมันคือมันเป็นคือคนนี่ล่ะไข่ตรงนี่มัน
ครับ <laughs>
หางก็บ่แซมพร้อมนั่นน่ะ
โอ้หางก็ดีนี่
งามงามงาม
หน้าตาก็รอ
โอ้พี่น้องเพิ่นเบิ่งคักเด้อพี่น้องนี่
หน้าก็ดีนี่
เบิ่งหางแซมหางบ่แซมพร้อม อ่ะ หนุ่มรอ
ถามซื่อๆบ่พ่อ ถามซื่อๆบ่
ห้องสามหมื่นแต่ว่ามีหมองเอาอยู่
สามหมื่นต่อได้เนาะพ่อเนาะอ่านี่พี่
ครับครับ
ก็ได้หลายอยู่บ่หัวหน้าหรือ
น้องเพิ่นห้องไว้สามหมื่น
บ่หลายบ่หลายปานใด
ได้หน่อย บ่
บ่หลายปานใด
บ่ได้บ่ได้พอหมื่น
<laughs>
มันก็อนาคตพอพันธุ์เฮานี่ล่ะ
ครับอนาคตพอคุ้มฝูงเอาไปไว้สังเกตสัตว์อ่าคุ้มฝูงครับพี่น้อง
เบิ่งกกหางรถพุ่นน่ะ เสียงพร้อมบ่
ลำตัวยาวดีครับเลือกดี
บ่ไว้
สีสันก็ใช้ได้อยู่พี่น้อง
เสียง
สามหมื่นต่อเอาเนาะพ่อเนาะ
ต่อเอาต่อ
เอาฝากเบอร์โทรไว้เนี่ยพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามห้าสาม
สามห้าสาม
สองสี่เจ็ดสี่
สองสี่เจ็ดสี่พ่อทองพันครับพี่น้อง จัดอ่าหนุ่มรอมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้ได้มาตัวเดียวบ่พ่อ
ได้มาตัวเดียว
ตัวเดียวเนาะ
แขนแขนเลย
ครับ เอาขอบคุณครับผม
ไปพุ่นบ่
เอาแม่ลูกเนาะครับเนาะ
แม่ลูก
อ่าได้ทั้งงัวทั้งควายมาครับห้อยไฟมื้อนี้
ลูกแม่เด้อ
ลูกตัวแม่
ครับผม
เป็นลูกที่ใดเพิ่นห้อยตัวนี้
ลูกแรกนะครับ
ลูกแรกบ่
ครับลูกหันจากจอยจังน้อยแต่ว่ากินหญ้ากินนุ่มเก่งครับ
อ่า ของแท้ครับงัวคอกอ่าควายคอกควายบ้านๆ
สามหมื่นครับ
สามหมื่น
ครับสามหมื่น
ลูกตัวแม่นี่
ครับทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ
โอ้ได้แม่ลูกครับสามหมื่น
สามหมื่นครับ
แม่นี่สูงน่าจะประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนั่นแหละพี่น้อง
ได้สบายมาก
ครับประกันแข้งขาเนาะแม่เนาะ
ครับบ่ทุบบ่ทื่นครับ
ครับ เอาควายแม่ลูกลูกตัวแม่สามหมื่นเนาะครับเนาะ
ครับสามหมื่น
ต่อได้แล้วก็มาทางงัวครับพี่น้อง
บามันแดง
แดงจึงเครื่องครับแม่นี่
เชื่อง
แม่สาวบ่ครับนี่
แม่สาวครับพร้อมสม
พร้อมผสม
ครับสองหมื่นห้า
โอ้สองหมื่นหาครับพี่น้อง
งามครับ
สีนี่
เครื่องดำเบิด
บ่มีหมองตีครับแม่นี่เครื่องดำ ก็เห็นเป็นยางเป็น
มันขึ้นครับ
ย่อยออกข้างนั้น
ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นบ่
ขึ้นครับ
โอ้พร้อมผสมครับพี่น้อง
ครับพร้อมสมเลยครับ
ตัวนี้
ขึ้นแล้วครับ
อ่ามือนี้ขึ้นแล้ว
ขึ้นขึ้นเริ่มเริ่มขึ้นเมื่อนี้แหละครับ
นี่นี่พี่น้อง
ครับ
ผมให้เบิ่งคักๆมีอย่างเป็นอย่างเป็นอหยังอยู่เครื่องเพิ่นนี่
ครับ
สูงน่าจะประมาณร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่แหละพี่น้องตัวนี้ สองหมื่นหาเนาะครับเนาะ
สองหมื่นห้า
ต่อได้
ครับ คุยกันได้จักหน่อย
คุยกันได้จักหน่อยครับหนังหนาดีครับแดงดีแม่นี่
เอาแม่ลูกวันนี้ลูกแรก
มาเลยแม่สาวผ่านไปมาเบิ่งแม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวเมียเด้อครับเด้อ
ลูกตัวแม่บ่ครับนี่โอ้ลูกตัวแม่ยังคัก
ครับลูกตัวแม่ครับ ครับ
แม่นางน้อยเครื่องดำๆครับลูกลูกที่ใดเพิ่นครับตัวนี้
ลูกแรกครับ
ลูกแรก
ครับ
จักเดือนเนาะหอยเนาะแม่นี่นางน้อยนี่
ประมาณ สามสี่เดือนได้ป่ะครับ
ประมาณนี้แหละเนาะสามสี่เดือน
ครับประมาณนี้แหละครับ
ลูกตัวเมียลูกแรกแม่นี่สูงประมาณร้อยสามสิบบวก เครื่องดำดำ
ครับ
ประกันแข้งขาเนาะ
ครับประกันขาแกงครับ
ทั้งแม่เพิ่นนี่เท่าไรครับคมนี่
สามสิบสองครับ
สามสิบสอง
ครับผม
แม่ลูกลูกตัวเมียครับพี่น้องสามสิบสองต่อได้อยู่เนาะครับเนาะ
ครับผมคุยกันได้จังหน่อยเนาะ
นี่ครับผม
คุยกันเบิ้งครับ
แม่ลูกตัวแม่ครับราคา
ตัวนี้ นี่ครับถ้าถ่าเด้อผมไปเอาใบมันกันเด้อใบแม่มันสม
เบาๆครับ ตัวนี้อ่า สีเม็ดข้าวเปลือก ห้อยไผ่ว่าเป็นแม่ลูกครับ ตัวใดผู้นี่ลูกเพิ่นพี่น้อง ห้อยไผ่เพิ่นไปเอา ใบทับใบสมอยู่ครับพี่น้องตัวนี้
ซุปเปอร์แมน
ไอ้ ลูกเพิ่นบ่ครับตัวนี้
ครับลูกตัวแรกครับ
ลูกตัวแรกนี่เป็นตัวผู้เนาะเอา
ครับ ตัวผู้
ตัวผู้นี่ใหญ่ละสิเป็นบ้าวน้อยละพี่น้องนี่ โอ้สูงที่ร้อยเกือบร้อยสามสิบแล้วตัวผู้แล้วก็แม่สมแล้ว
นี่ครับใบสมเพิ่นครับ
อ่าผมสมเจ้าซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมนลูกชายซุปเปอร์เอ็ก
วันที่สี่มกรา
สี่มกราหกหกบ่
ครับ
อ่ามกรา
หก มกรากุมภามีนา
กุมภามีนาก็ประมาณ
เกือบสองสองเดือนกว่าครับ
สองเดือนกว่าสามเดือน
แต่วันที่สี่เกือบสามเดือนแล้วครับ
เกือบสามเดือนแล้วพี่น้อง
เปิดที่
ตรวจเช็คได้แล้วแต่ว่า
ยังไม่ได้ตรวจ
บ่ทันตรวจเนาะ
ครับ
อ่าแม่ลูกลูกตัวผู้แล้วก็ในท้องประมาณสามเดือนลูกชายซุปเปอร์เอ็ก
ว่าที่ตรวจเมื่อนี้ล่ะ
อ่าเจ้าซุปเปอร์แมนเท่าไรครับชุดนี้
ครับ สี่สิบสาม
สี่สิบสาม
แม่ลูก
แม่ลูกแล้วก็แม่ท้องเนาะซื้อสองได้สามสี่สิบสามครับพี่น้อง
สี่สิบสามลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้เอารุ่นลูกตัวแม่ในท้องครับตัวนี้ <laughs> อ่ะแล้วก็
ตัวนี้กับแม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่
แม่ลูกลูกตัวแม่ครับ
นี่พี่น้อง ผู้ใดมักแม่ลูกลูกตัวแม่อีกชุดหนึ่งครับ
แม่
โบดจัดๆครับแม่ลูกคู่นี้
ครับ ลูกตัวเมียนี่
ลูกตัวเมียเป็นลูกที่ใดห้อยตัวนี้
อ่าลูกที่สองครับ
ลูกที่สอง
ครับ
สูงร้อยยี่เลยเด้อพี่น้องลูกสาวนี่แดงดีครับเครื่องดำแข้งดำ
เครื่องดำเบิดครับ ครับ
ติดโบนให้ครบเครื่องแล้ว
ออกมาหัวหลุดธรรมศาสตร์เลยครับเขาบ่มี
หัวโหลนเนาะนี่เนาะโอ้
ครับ
โหลนธรรมชาติครับนี่พี่น้องอ่าแม่สูงอยู่น่าจะร้อยสามหาบวก
ครับ
แม่ทับสมไปครับแม่นี่
อันเพิ่นว่าทับมาได้สองสามรอบแล้วครับก็ ก็บ่แบบบ่ตัวกันก็ตีไปท้องว่างเนาะครับเนาะมันจะบ่เป็นตัวกัน
เจ้าของเก่าเพิ่นว่า
ครับ
เอาเขาก็บ่ได้ไปเห็นน้ำเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
อ่าคุยกันท้องว่างมองมันสบายใจเครื่องดำๆเท่าไหร่ครับชุดนี้
ครับ สี่หมื่นครับ
สี่หมื่นได้แม่ลูกลูกตัวเมีย โอ้ลูกเป็นงัวงามได้พี่น้องหัวโล้นๆเลยนี่
สี่หมื่น
สี่หมื่นอ่ะโบดครบเครื่องทั้งแม่ทั้งลูก ตัวไหนอีกครับ
ตัวนี้ก็แม่นครับ
ตัวนี้แม่สาวบ่
แม่แม่สาวพร้อมสมครับ
แม่สาวพร้อมผสม
ครับ
ตัวนี้สูงประมาณร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ครับ
เครื่องอมครับตัวนี้พี่น้อง เท่าไหร่ครับแม่นี่
สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสอง
ครับสาวสอง
เอาถือลงมาครับแม่สาวสองหมื่นสอง เนื้อตัวดีครับแม่สาวเกี้ยงสอใส อยู่หมองนี่น่าจะเป็นแผลเป็น lumpy skin ครับแต่ปีหกสี่ครับพี่น้อง บอกพี่น้องไว้เดี๋ยวพี่น้องเห็นงัว
ครับบอกรถครับนี่ตำนี้ใครบอกเลยบ่นะ
ครับผม ห้อยไฟห้อยไฟเพิ่น
แม่ลูกครับ
อ่าซื่อสัตย์ต่อลูกค้าครับพี่น้องสาวสองแล้วครับเนาะแม่นี่เนาะ
แม่นครับสาวสองครับ
อ่า
แม่ลูกไปเลยครับ
แล้วก็แม่ลูกลูกผู้เนาะชุดนี้
ลูกผู้ลูกตัวแรกครับ
ลูกตัวแรก
ครับ
สูงประมาณร้อยยี่สิบ ลูกแดงยังครึ่งครับ แม่นี่สูงประมาณร้อยสามสิบบวก แม่สมไปครับแม่นี่
ครับเพิ่นกับว่าทับผ่านมาสองสามรอบคือกันครับ
ครับ
ประมาณเดือนครึ่งเพิ่นว่า
อ่าก็ไปรุ่นเอาเนาะครับเนาะอ่า
รุ่นเอาครับเพราะว่าเขาบ่ได้ตรวจครับ
ครับถ้ามันขึ้นก็สมเอา
ครับ
อ่าเพราะว่าคุย
จากที่สามหมื่นสี่ครับ
สามหมื่นสี่แม่ลูกลูกตัวผู้
ครับแม่ลูก ตัวผู้
ต่อรองได้คือเก่า
สามสิบสี่ครับ
ครับแม่กับประกันแข้งขาให้เนาะครับเนาะ
ครับประกันทุกอย่างครับ
อ่าเบอร์ละไปครับของเรา
ครับเบิร์ดทำนี่แหละครับ
อ่ะฝากนะครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสองครับ
เก้าแปดเก้าสอง
หอยไผ่คือเก่าเด้อครับเด้อ
หอยไผ่คนเดิมประกันคุณภาพให้
ครับ ครับสนมกสนใจก็ ครับโทรมาสอบถามเบิ่งครับ
ครับผม สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเนาะยินดีครับปรึกษาครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมครับครับ ครับผมครับ ครับ
ฝากยกมงคลนะครับนี่
ฝากพี่ฝากน้องครับผมอ่ะ จัดมาหลายชุดหลายตัวทั้งงวมาอ่าแม่สาว แม่ลูกครับ มักตัวใดก็มาต่อรองเอาครับผม
นี่แหละ ประมาณบ่เกินสาม มีอยู่ช่องท้องอยู่ครับประมาณสามมันใต้ท้องอยู่ อันนั้นมี
นี่
มีทั้งลูกมีทั้งท้องอันนี้คนมีทั้งมีทั้งลูกมีทั้งท้องมาเลย
<laughs>
ก็มีทั้งลูกมีทั้งท้องอันนี้คนมีทั้งท้องมาซื้อดิ
เอกลักษณ์ของตลาดโคกระบือบรรทัดเฮาพี่น้อง รับประกันตรวจท้องครับ ท้องคือท้อง
ด้วยหมอชำนาญการ
อ่า หมอฤทธิ์ครับเจ้าของสนามเจ้าของตลาดครับ หมอฤทธิ์ตรวจท้องให้แล้วเรียบร้อยแม่นี่ ประมาณสี่เดือนว่าสั่นเพิ่นว่า ประกันท้องให้หมอฤทธิ์ครับ เปิดเท่าไหร่ละห้อยแม่นี่
อันสิเอาไปแก้สนุกครับ
โอ้ไปแก้สนุกไม่ไม่ได้แก้สนุก
เอาไปแก้สนุกให้เขาเจ้า เออเพราะว่าอั่นว่าเอางัวทองให้เขาเจ้าเขาเจ้าเขาว่ามันบ่ทอง ก็เลยสิเอาไปเปลี่ยนครับ
โอ้ตอนนั้น
ตอนไฟเรียก
โตก้อนนั่นเฮาไปให้เขาเจ้า
เออ
อ่า
ผ่านไปเขาเจ้าแล้วว่ามันบ่ท้อง
เฮาขายให้เขาเจ้าอันเฮาซื้อมาว่าเป็นงัวทอง
เออ ครับ
อ่าเฮาก็เลยเอาไปให้เขาเจ้าให้พี่น้อง
ครับ เออ
อ่าพี่น้องเอาไปเลี้ยงไปไปเลี้ยงไปพักหนึงแล้วมันมันบ่ท้อง
เออ มันบ่ท้องเขาเจ้าว่า
ครับเออ
ผมก็เลยต้องได้มาแก้สนุก
เอาตัวนั้นขึ้นมา
บาดนี้ผมมาตรวจเออ ผมต้องมาตรวจท้องอย่างดีบาดนี้
ครับเอาตัวนั้นขึ้นมาก็เลยเอาตัวนี้มาตรวจท้องเพื่อที่จะประกันท้องเอาตัวนี้ไปคืนให้เขาบัดนี้อ่า
เออ ครับ เออ
นายห้อยสุดยอดครับ
นายฮ้อยต้องรับผิดชอบครับ ต้องรับผิดชอบ
ครับอ่าข่าว่าประกันท้องก็คือ
เออ
ประกันให้กัน
ครับ
ครับผม
เราต้องแก้ให้เขาเจ้า
ครับ เอาขอบคุณหลายๆห้อย
ครับผม
ครับผม สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องนายห้อย
เอ้าว่าแต่
สิ สิเอาบ่พ่ออบต
แม่น
นี่ หัวงาม
เปิดไว้หมื่นหนึ่งตัวนี้
ใส่เพิ่นเท่าไรพ่ออบตบัดนี้
ให้เพิ่นห้าแสนนี่
ห้าแสน
ห้าแสนก็บ่ได้ขายดอกซื้อแปดแปดแสนกว่าเลย
เอาห้าแสนละหาแล้วเจียวแล้วด้วย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบ่ใจดิ
เปิดไว้หารถเนี่ยสี่ตัวเนี่ย
เอาเบิ่ง
สี่ยกทีมเลยเนี่ย
ยกชุด
ยกยกด้วยกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะติดต่อไม่
ราคาเกษตรกรเนี่ย
ชุดงัวไทยครับพี่น้องราคาเกษตรกร เออมีเล่อยู่ตัวหนึ่งครับพี่น้องเล่น้อยตัวนี้ ซาเล่นี่ตัวผู้
แม่มันก็มาแล้วเรื่องแม่มันนั่น
ซาเล่ตัวผู้อันอันไหนครับเป็นแม่ลูก
นี่ขาวขาว
อ่าแม่ไทยลูกเล่นี่บ่
ครับผม
แม่ไทยลูกเล่ลูกตัวผู้แม่กับมัน
แม่มาแล้ว
จักเดือนครับแม่เพิ่น
สามเดือนกว่าแล้วครับ
สามเดือนกว่า
สมรอดกับบัก เค เอฟ สามหนึ่งมาได้เนี่ย
ฮะ
สมรอดบัก เค เอฟ สาม
สมเคเอฟสามหนึ่ง
ครับผม
เอ้ามีใบมีหลอดอยู่บ่
มีครับมีมี
สามเดือนมาตี
ก็ได้มาลืมอยู่เพื่อน
ห่วย คือใจแท้ผู้ผสม
หมอซาตีสมเนี่ยเนี่ย
<laughs> หัววะขำหยัง เออ ขำหัวไทยผสมเคเอฟสามหนึ่ง
ครับผม
<laughs> ทั้งแม่เพิ่นนี่ก็สิสูงประมาณเมตรกว่านี่แหละพี่น้องเมตรสิบ
ราคาเกษตรกรสี่เปิดไว้สี่หมื่นครับ บ่ได้ส่งตัวนี้
เอ่อ
ราคาบ่ได้ส่ง
แยกบ่
แยกก็แยกได้ครับแม่ลูกนี่สาว
แม่ลูกอ่าแล้วก็แม่ท้องนี่
สาวสองครับ
สาวเท่าใดก่อ
สาวสองครับ
สาวสอง แม่ท้องเนาะจักเดือนก่อ
ครับผม สามเดือนครับ
สามเดือน สองหมื่นสอง
ครับผม
อ่าแล้วก็ตัวจูงอยู่นี่แม่นางน้อย
คู่นี้คู่นี้ครับคู่นี้ก็เปิดไว้ตัวละเก้าพันครับ
แม่นางน้อยเนาะนี่เนาะตัวนี้อ่าสูงประมาณ
ครับผม เม็ดนี่ละ
เมตรเนาะอ่า
ครับหน้าด่างนั่นละ
เม็ดกับแม่หนาด่างนี่หนาด่างนี่กับแม่นางน้อย
ครับผม
อ่านี่ก็ประมาณเมตรคือกัน เท่าไรครับแม่อัน
คู่นี้เปิดไว้เก้าสิบแปดครับสิบแปด
คู่ สิบแปด
พอดีสี่หมื่นครับ
โอ้สิบแปดเนาะ
สี่ตัวนี่
เป็นเป็นราคาเอาบ่ครับหรือหรือต่อได้อยู่
ต่อได้นิดๆครับ
ถ้ายกนี่เท่าไหร่ก็ล่ะ
สี่หมื่นครับยก
สี่หมื่นอ่าอยากยกอยากแยกก็มาคุยเอา
ครับผม
ครับผมอ่ะฝากครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
ครับผมแล้วก็ตัวพุ่นนี่ตัวพุ่น
พ่อเฟือง อ่ะพ่อเฟืองเนาะหลอนเครื่องเอามีอีกครับตัวหนึ่ง
นี่ครับ
ตั้นๆนี่บ่
ครับผม สายเนื้อครับในสายเนื้อ
โอ้เนื้อเนาะนี่เนาะ
ครับผม
เอาพ่อเฟืองเพิ่นก็บอกพี่บอกน้องนะครับเด้อพี่น้อง โอ้ เพิ่นเป็น เป็นแม่สาวบ่นี่
ครับครับแม่สาวครับ
สมบ่ติด
ครับผมบ่ทันได้สมจักเทื่อครับ
พันได้สมจักเทื่อตันจือเรือ วานหมักตน
เปิดไว้เศร้าห้าห้าร้อยครับ
สาวหาห้าร้อยครับพี่น้องราคาเนื้อครับนี่
ราคาเนื้อเนื้อแน่น
ครับสูงอยู่น่าจะร้อยยี่สิบบวก เอา ตัวนี้เท่าไรก็ครับ
ๆเศร้าห้าห้าร้อยครับ
สาวห้าห้าร้อย
ครับผม
ต่อได้อีกบ่ครับนี่
ครับ
ยังอีกได้
ครับผมต่อรองกันได้
ต่อได้อีก เอาอีกจักบาทในห้อยเบอร์โทร
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
ครับสวัสดีครับพ่อเฟืองทั้งดอนเฟืองหมดละครับ
พ่อเฟืองดอนเขืองครับผมอ่ะ จัดราคาเบาๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผม
ครับผม
มักตัวใดมักยกมักแยกก็มาคุยเอาเด้อพี่น้องทั้งคุณอ่ะฝากพี่ฝากน้องครับผม แม่สาวสูง ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกครับพี่น้อง
เออประมาณ หางยาว
โอ้หางนี่
เออสุดยอด
หางดกหางพ่วงดีครับแม่นี่ เครื่องดำ แม่สาวท่านทับท่านสมไปพ่อ
ยังยังยัง
กาสิใกล้สิพร้อมผสมแล้วเนาะเดี๋ยวเบิง
ครับผม ตกน้ำเลี้ยงครับผม
ช่วงนี้ก็
เรียกว่าปลา
หัวจอยครับพี่น้อง
เออกินมาม่าอย่างเดียว
โบดครบเครื่อง
เออครบเครื่องครับผม
เครื่องดำแข้งดำ ขอบหูดำนี่พี่น้อง
เรื่องสู้ฮู้เสียงเสียงครับผมเอาไว้ด่าใส่กล้องเนี่ยไม่ละพอเออ
แม่สาวพร้อมผสม
พอผสม
ถือหยังอยู่นี่
เออ
ฮะหยังอยู่ในมือนี่
จะจะจะออกก่อนจะออก
ฮะ ถือหยังอยู่ในมือ
จะออก
สีโพดำอยู่ในมือนี่
เออ
ใครอยู่ดอกไม่ได้ถืออีโต
เออ
แม่สาวอะไรพ่อห้องไว้
เปิดไว้เสาสี่ห้าร้อยแล้วครับ
สาวสี่ห้าร้อย
เออ
ต่อได้ป่พ่อ
ต่อได้นิดหน่อยครับผม
ยังต่อได้อยู่นิดหน่อยเอา
เออ บ่ส่งไก่เด้อบ่ส่งไก่ครับผม
ไก่ซ้ำใดไก่ซ้ำใดมองทรง
ไม่จักห้าสิบโลนี่พอละเพราะว่ามันราคามันเต็มแล้วหั่นนะ
ราคานี่คือบ่ได้เปิดไปแห้งนะพ่อเนาะบ่ได้
เออ บ่ได้เปิดไว้แห้งครับผม
ครับ
เพราะว่างัวแม่สาวนะครับผมไทบ้านเขาก็บ่ขายให้เฮาละจำเศร้าหั่นน่ะ
ห้าสิบกิโล ครับ
เออ เศร้าซื้อมาก็เศร้าสามห้าร้อยได้ได้ก็
อ่าเอากำไรจักหน่อยพอได้ค่ามาม่า
เออ ว่าได้ครับมาม่าครับผม มันตกน้ำเลี้ยงจังหน่อยอีนี่เพราะว่าหนังหนาทรายหนังหนาทรายใหญ่อยู่ครับผมหูเสื่องพร้อม
ครับ อ่าสีก็ใช้ได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
นี่ก็ใส่ได้ครับผม
อ่าสี เนียนเติบอยู่พี่น้องแดงใช้ได้อยู่
เออ บดครบเครื่องครับผม
ครับ บดกบเครื่องแข้งขาดีประกันให้
แข้งขาดีครับผม
สาวสี่เนาะพ่อ
เสาสี่ห้าร้อยครับผม
สาวสี่ห้าร้อยอ่ะเบอร์โทรครับผม
ต่อได้นิดหน่อยครับผม บ่บ่บ่ส่งไก่เด้อบ่ส่งไก่เด้อ
บ่
อ่า
ไกลๆมันบ่ไหวนะ
ศูนย์หกห้าสามหนึ่งหกหกห้าศูนย์สาม
ครับผม
ศูนย์หกห้าสามหนึ่งหกหกห้าศูนย์สาม พ่อ
บุญชูครับผม
บุญชู
วังน้ำเย็น
วังน้ำเย็นเจริญศิลป์
ครับผม
ห้าสิบกิโลครับราคานี่เพิ่นเปิดไว้ถ้าไกลก็นี่ก็ลองคุยกันเนาะครับเนาะ
คุยกันครับผมค่าน้ำมันน้ำมันซอยกันไป
อ่า เติมให้จักเล็กจักน้อยว่าได้ค่าน้ำมูกน้ำมันเติมกันไปเพราะได้ค่ามาม่าในอ้วนนี่นี่เนาะเอาขอบคุณเลยพ่อ
ครับผม ครับผมครับผม
ครับผม ฝากพ่อบุญชูกับน้องน้ำมนต์ไว้ครับมามื้อนี้ได้ แม่สาวมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ครับของเจ้าบ่พ่ออบต แม่ลูก แม่ลูกลูกตัวผู้ ลูกได้อีกเดือนแล้วพ่อนี่
ลูกว่าก็ได้สองเดือน
ลูกประมาณสองเดือน ลูกตัวผู้เป็นลูกที่ใดพ่อ
ลูกที่แรก
ลูกแรก โอ้ยงอคือเขาเงาแต่พ่อลูกแรก เขาดอบ่ ครับ สูงประมาณร้อยสามสิบบวกครับแม่ แม่ลูกลูกตัวผู้แม่เครื่องอมหางยาวดีครับแม่เพิ่นนี่ สีแดงมุมมักตาลครับแม่ เท่าไรพ่อแม่ลูกเขา
เอิ้นเขาเจ็ดเด้
เสาเจ็ด
แม่นร้อยกิโลส่งพี่คือ
ต่อได้ป่พ่อ
ได้ได้ได้ต่อ
ต่อได้อยู่เนาะ
ต่อได้
อ่าเสาเจ็ดครับแม่ลูกลูกตัวผู้ลูกตัวผู้ตั้นๆครับ
เออ
อ่ากำลังเป็นตะยอกครับพี่น้องลูกตัวผู้ของพ่ออบตได้มาคุ้มเดียวบ่พ่อ
ได้มาเออได้คมหนึ่งมา
คุ้มเดียว
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งของป่าบัวตัวนั้น
โอ้ อีกตัวหนึ่งเนาะของ ทีมงานพ่ออบตของพ่อบัวครับ แม่สาวบ่พ่อตัวนี้
ตัวนี้กับแม่สาวคือ
แม่สาวสูงดีครับน่าจะร้อยสี่สิบ บวก ท่านทับท่านสมไปพ่อแม่นี่
ยัง
ท่านทับอ่าท้องว่างเนาะยังเป็นสาวพรหมจรรย์
ต้องว่าง
เครื่องดำประกันแข้งขาให้เนาะพ่อเนาะ เท่าไรแล้วพ่อแม่สาวเขา
เปิดห้าพัน
ห้าพัน <laughs> ห้อยเวียนมาโจกให้เพื่อนเนี่ยห้าพันนั่นเพิ่นจะเอาห้าพัน
เออไปห้าพันร้อยกิโลส่งพี่คือเก่าเด้อ
เงามันเท่าไรพ่อห้าพันนั่น
เงาเงามันหลักสอง
สองเออสองหมื่น <laughs> คันห้าพันซื้อห้อยเวียนหัวยุ่มยุ่มอยู่หันจะโจกให้เดี๋ยวนี้แล้วท่านว่า
เออหัวบ่หอนเหมือนเนาะห้อยเวียนว่า
หาพันเด้อห้อยเป็นยันมาท่านได้เว้าอยู่ยัน
อันมีแต่หลักสองบ่เด้อ
สบายใจพุ่นน่ะ บ่เอาไปเสียกให้ผู้อื่นเด้อยัน
ครับ
เอออยู่นั่นก็
ว่าอยู่
ครับ
หลักสองนี่นี่ก็
ว่าแต่ห้อยเบี้ยนครับ สบายใจก็จะทื่นเดี๋ยวนี้ละกันหาพัน
เออ
สองหมื่นหา ต่อได้ป่พ่อตัวนี้
เออคุยกันได้
คุยกันได้อีกอยู่
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรไว้เนี่ยครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดเจ็ดสาม
แปดเจ็ดสาม
สองห้าสี่ห้า
สองห้าสี่ห้า
ครับต่อติ่งนาสมบูรณ์
พ่ออบตติงบรรณาสมบูรณ์ครับพี่น้องมีรถส่งเนาะพ่อเนาะ
นี่
ครับไก่ๆกับมาคุยกันเบิ้งครับผมร้อยกิโลส่งฟรีอ๋อจัดให้ยางกูเลยพี่น้อง
ร้อยกิโล
ฝากแม่สาวพ่ออบตไว้ครับตัวนี้อ่าสูงดีครับ เอาไปสีดยูกสีดยาจักหน่อย กล้ามเนื้อมานี่บ่ได้เป็นงัวขี้ลายเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งโครงสร้างเพิ่นนี่สีสันก็ใช้ได้อยู่ บือลึงชัดเจนครับ ออกบามันหลายเติบแล้วล่ะเอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม เอาขอบคุณหลายๆพ่อครับผม <laughs> รอดมาตี
นี่ท้องท้องชัดเจนครับ
ประกันท้อง
ประกันท้องเลยครับ
นี
ประกันมานประกัน่มานบ่แม่นประกันท้องประกันมาน
เดือนกว่า ประกันมานครับ
ประกันมีลูก
ตามใบเลยครับคุณหมอท่านตามใบเลย
มีใบมีหลอดเนาะ
ครับที่ท่านทายเมื่อกี้นี่แหละ
ซูเปอร์แมน
ครับมานคุณหมอตรวจแล้วเรียบร้อยครับ
อ่าหมอฤทธิ์
หมอฤทธิ์เทวดาตรวจแล้ว
ตรวจท้องให้แล้ว
ครับ
หมอฤทธิ์ขวาเทวดาครับอันนี้บ่แม่นไส้เทวดา <laughs> หมอฤทธิ์
ประกันมานประกันมาน
ประกันท้องซื้อสองได้สามแน่ๆเอ้าเปิดเปิดเท่าไหร่ก็ละหมออันไอ้
บ้านนี้
ห้อยไฟ
บ้านนี้เปิดขึ้นเท่าไหร่เหรอ
แล้ว
ประกันมานประกันมานเปิดสี่สิบห้า
สี่สิบห้า
ครับผม
ซื้อสองได้สาม
ครับซื้อสองได้สาม
แยกได้บ่นี่
แยกแยกได้แยกได้แยก
พวกให้แยก แยกมันหนักเลยครับ
แยกเลยแยกเลยลูกสาวหนึ่ง
ลูกกับเต้าหนึ่งครับ ประกันมานประกันมาน
ประกันมัน
สี่หมื่นห้าไป
ซื้อสองได้สามสี่หมื่นห้าครับบาทนี้พี่น้อง อ๋อหัวยุ่มๆแล้วครับห้อยไฟเมื่อนี่สมหวังแล้ว
เอาบ่บ่บ่ ได้แมวแล้ว
<laughs> ฟ้าเขาลูกทิมบาทนี่ได้งัวทองแล้ว <laughs> โอ้ยเป็นไปทั่วแล้วห้อยไฟดีใจหลาย <laughs> ยังมาละ
ครับ
เห็นถือใบอยู่นี่
นี่ครับ ควายครับ
แม่ลูกเนาะ
ครับลูกยกมงคลครับ
ลูกตัวผู้หรือตัวแม่นี่
ตัวแดง ตัวแม่ครับ
ผู้ใดมักแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้อง
แม่สูงร้อยสามสิบห้า
แม่สูงร้อยสามสิบห้า อ่าลูกลูกยังก็ครับนี่ลูกตัวแม่นี่
ลูกของยกมงคลครับผม
ลูกหยกมงคลมีใบมีหลอด
ครับมีใบหลอดครบครับ
อายุเพิ่นได้หลายปานใดและล่ะนี่ ลูกหยกมงคล
เอห้าหกเดือนนี่ครับ
ประมาณห้าหกเดือน
สูงร้อยสิบสูง
อ่าสูงร้อยสิบครับตอนนี้พี่น้องประมาณห้าหกเดือน โอ้ใหญ่ตันครับ อนาคตไกลครับแม่ สาวน้อยตัวนี้ นี่พี่น้องให้เบิ้งลูก
แม่
เอ่อหยกมงคล คักๆกันนะพี่น้อง
เอื้อนไว้เจ็ดครับผม
สูงร้อยสามสิบห้า
ต่อได้ครับ
แม่แม่เป็นยังไงครับทับท้องว่างหรือทำมาแล้ว
ท้องว่างครับผม
ท้องว่างเนาะ
ครับผม
อ่ะพี่น้องเอาไปไปซ้อมเอา
ครับ
ใหญ่เลยครับ
บ่โดนจะหน่อยก็ขึ้นเนาะเป็นสัตว์อะไรหน่อย
เท่าไรก็ล่ะเขาเปิดไว้ชุดนี้
เปิดไว้เจ็ดสิบครับผม
เจ็ดหมื่น
ครับผม
ต่อเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
ครับผมได้มาหลายปะล่ะมื้อนี้
ได้งัวมาพร้อมกับงัวที่
มีงัวพร้อมอ่ะมาเบิ่ง อ่างัวของน้องเพิ่นครับพี่น้อง แม่สาวหรือแม่แยกลูกเนาะตัวนี้เนาะ
แม่แยกลูกครับตัวนี้
แยกลูกเนาะ
เพิ่งผสมได้สี่หามือครับ
สมได้สี่หามือสมโตบ่
ครับผสมตัวครับ
ถ้ามีลูกอีกสิเป็นโตที่
ตัวที่สองครับ
สองเนาะ
ครับผม
สูงประมาณร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่แหละพี่น้อง
ครับ ร้อยยี่สิบแปดครับ
ร้อยยี่สิบแปดเนาะ
ครับ
เครื่องดำๆนี่สมโตมาได้สี่หามือเท่าไรล่ะเขาเปิดไว้
อันนี้สิบห้าครับ
หมื่นห้า
ครับผม
โอ้ถือปานน้ำครับพี่น้องหมื่นห้าสมไว้ให้แล้ว
ครับ
ต่อได้บ่ครับนี่
ต่อได้ครับผม
ยังต่อได้อีกอยู่เนาะ
ลดได้นิดหน่อยครับผม
ประกันแข้งขาให้
ครับประกันครับ
อ่าประกันแข้งขาท้องตรวจบ่ทันได้ครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่งสม แล้วก็ แม่ลูกบ่นี่
สามชุดสามครับบ่ครับอันนี้มันแยกมาครับตัวตัวลูกมันเพิ่นบ่ให้นะครับตัวเมียเพิ่นนะเพิ่นแล้วเอาตัวผู้นี่ให้แทน
อืม เป็น เขาเขาเปิดชุดสามเลยบ่
ครับผมเปิดชุดสามเลยครับ
เอาชุดสาม
สามสิบสองครับ
สามสิบสองสิมีตัวแม่อยู่สองตัวครับพี่น้องตัวแม่ตัวนี้เป็นแม่แยกลูก อ่าทั้งนี้สิเป็นแม่สาวครับตัวสีมุมๆนี่อ่ะ แม่สาวเครื่องดำๆสูงประมาณร้อยยี่สิบ แล้วก็ผู้น้อยตัวหนึ่งครับ เปิดเปิดเท่าไหร่กะลานี่
สามหมื่นสองครับ
สามหมื่นสอง
ครับผม
ตัวใหญ่นี่สูงประมาณร้อยสามสิบครับพี่น้อง ต่อได้นะครับเนาะสามหมื่นสอง
ครับต่อได้ครับครับ
อ่ะฝากเบอร์โทรละ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้า
สองแปดหนึ่งหนึ่งครับ
สองแปดหนึ่งหนึ่ง
ครับห้อยดำครับ
หอยดำเนาะ
ครับ
ทั้งใดก็ลาบ้านเฮา
ว่านอนครับ
วานอนนิวาสเนาะมีรถส่งอยู่
ครับมีครับ
อ่าได้ทั้งงัวทั้งควายมาเมื่อนี่
ครับผม
เอาขอบใจหลายล่ะครับผม
ครับผมครับ
ชุดเด็ดครับพี่น้องลูกหยกมงคลอ่ะทั้งผุนผู้ใดมักลูกเจ้าหยกครับมารุ่นเอาไปไว้
งาม
คอกครับ เฮ็ดเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับพี่น้อง ซื้อไว้ครับพี่น้องช่วงนี้ราคามัน พอฟังพอเลี้ยงครับ แต่ว่าลูกใบลูกหลอดช่วง อ่าประมาณปีที่แล้วนี่ เป็นแสนครับ โคมนี่ ตอนนี้น้องเพิ่นเปิดไว้เจ็ดหมื่นเด้อพี่น้องเอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม
ไม่นะราคาเกษตรกรนี่
เอาได้มาใหม่โคมนี่พี่น้อง
ครับผม
โคมราคาเกษตรกรแม่ลูกลูก
ลูกแม่ครับ
แม่
ลูกแรกครับ
ลูกตัวแรก แม่จำปาลูกแดง ลูกนี่ประมาณเดือนหนึ่งมั้งครับพี่น้องนี่
ประมาณเดือนหนึ่ง
อ่ะ แม่สูงประมาณอาจจะ อ่าเกือบร้อยยี่ครับพี่น้อง เครื่องอม แม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับผม
เท่าไรครับเฮาห้องไว้
เปิดไว้เสาสามครับเปิดไว้เสาสาม
เท่าสามเนาะ
ครับผมต่อรองได้
ต่อเอา นี่พี่น้อง แม่อ่าลูก
ราคาเกษตรกร
ลูกเครื่องดำราคาเกษตรกรลูกตัวแม่เท่าสาม
ครับผม
ต่อได้
ครับผม
เอาอีกจักบาทในห้อยเบอร์โทร
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
ครับพอเฟืองทางดอดเขืองเด้อ
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆห้อย
ต่อรองได้ครับสวัสดีครับ
ครับผม แม่ลูกลูกตัวเมียครับราคาเบาๆอ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม
สามสิบแปดห้าร้อยครับห้องเลย
<laughs> อ๋อฝากพี่ฝากน้องครับผมทั้งตลาดโคกระบือ อ่าบ้านธาตุตาลเดียวครับพี่น้องมาพบมาพอกันได้ทุกวัน พฤหัสบดีครับผมอ่ะมื้อนี้บรรยากาศ อ่าในห้อยเขาหลายมีพี่มีน้องมาเลาะมาชมมาต่อรองงัวอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ อ่ะก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อมาพบมาพอกันได้ครับทุกวันพฤหัสบดีผู้ใดอยากเอางัวเอาควายมาขายหรือว่าอยาก ตรวจอยากเช็คอ่างัวทองก็ได้ครับพี่น้องตลาด อ่าหมอฤทธิ์เพิ่นพร้อมตรวจพร้อมเช็คให้ครับพี่น้องทุกวันพฤหัส อ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับเอ้า เป็นหยังล่ะบัดนี้ คืนเอาคืน
หกพันหกพัน หกพันยังไงเจ็ดพันแล้วซื้อก็ได้ซื้อเจ็ดพัน
<laughs>